สวัสดีค่ะ พบกับรุกฆาตตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ 30 มกราคม 2560 นะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้เรามองภาพโดยรวมน่าจะยังคงแกว่งในกรอบ sideway นะคะ อาจจะมีทางขึ้นอยู่บ้างนะคะ หลังจากที่เราค่อนข้างใกล้ตัวระดับจิตวิทยานะคะสำหรับการลงทุนก็คือประมาณแถว 1,600 นะคะ ความพยายามในการทดสอบไป test ตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะยังคงมีอยู่บ้างนะคะ แต่ความผันผวนคงเยอะในขณะที่volume การซื้อขายดูจะเบาบางต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็ยังเป็นอีกวันหนึ่งที่มีการหยุดทำการต่อเนื่องของตลาดต่างประเทศในภูมิภาคนะคะ ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะ อย่างเช่น จีนฮ่องกงเกาหลีใต้นะคะ สิงคโปร์ไต้หวันพวกนี้ยังหยุดอยู่นะคะนั่นจะทำให้volume การซื้อขายเนี่ยค่อนข้างเบาบางนะคะ ความผันผวนระหว่างทางคงมีค่อนข้างเยอะ แต่ว่าตัว upside downside เรามองค่อนข้างจะจำกัดนะคะ ยังเป็นการแกว่งตัวอยู่ในกรอบนะคะ ความผันผวนที่มีอยู่ข้างหน้านะคะ จะเป็นเรื่องของการประชุมเพื่อพิจารณาอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะคะของหลาย ๆ ประเทศนะคะในสัปดาห์นี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเฟดนะคะของสหรัฐนะคะ BOJ ของญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งประชุม 2 วันทำการนะคะ เริ่มต้นวันนี้กับพรุ่งนี้นะคะ ส่วนเฟดเนี่ยจะประชุม ช่วงวันที่ 31 มกราถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะคะ BOE ตามมานะคะ ประชุมวันที่ 2 นะคะ กุมภาพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เกิดความผันผวนขึ้นในตลาดการเงินเนี่ยในระยะสั้นได้นะคะ น่าจับตามองสำหรับประเด็นในเรื่องของการกำหนดนโยบายของประเทศมหาอำนาจนะคะ อย่างนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็คงต้องตามต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดก็คือตัวนโยบายเกี่ยวกับ immigration นะคะ ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างจะมี impact ในเชิงลบในด้านความรู้สึกอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ ถึงแม้ว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย จะพูดค่อนข้างจะบอกว่า ไม่ได้มีความประสงค์หรือว่าตั้งใจเป็นเรื่องของศาสนานะคะ แต่เป็นเรื่องของ security นะคะ ตรงนั้นก็แต่ว่าในเรื่องของการกีดกันกลุ่มประเทศบางกลุ่มนะคะ ในการได้รับวีซ่าหรือว่าเข้าตัวสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ค่อนข้างถือว่าสร้างความวุ่นวายแล้วก็มีผลกระทบอยู่เยอะนะคะทำให้คนมองในเรื่องของนโยบายที่ค่อนข้าง aggressive ของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเป็นที่น่าจับตามองนะคะ ซึ่ง step ถัดไปที่เรามองก็คือนโยบายที่เกี่ยวข้อง เรื่องของการค้านะคะ ตรงนั้นค่อนข้างที่จะสำคัญนะคะ คงต้องจับตามองกันใกล้ชิดสำหรับรายละเอียดที่จะมีตามมาหลังการเข้ารับตำแหน่งของโดนัลด์ทรัมป์อย่างเป็นทางการและเริ่มดำเนินการแล้วนะคะ ในส่วนของ ปัจจัยอื่นเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลง ไปชัดเจนมากนักนะคะ ก็ยังไม่ได้มีปัจจัยในเชิงหนุนทางบวกที่ชัดเจนมากเชิงลบที่ชัดเจนนะคะ ก็ยังไม่ได้มีเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นในระยะสั้นเนี่ยน่าจะเห็น เรื่องของการเก็งกำไรเข้ามาเป็นรอบๆเป็นระยะนะคะ เวียนกลุ่มเวียน sector กันเล่นนะคะ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นขนาดใหญ่มีการพักตัวลงไประดับหนึ่งนะคะ มีแนวโน้มที่จะมีการฟื้นตัวขึ้นเหมือนกันนะคะ ซึ่งแนวโน้มอันนี้เนี่ยก็น่าจะช่วยสามารถผลักดันตัว SET Index ของเรานะคะ ถ้าจะวิ่งขึ้นไปทดสอบ ระดับจิตวิทยาแถวๆ 1,600 จุดนะคะแต่ว่าเรื่องของการเบรกผ่านขึ้นไปเนี่ยคงต้องอาศัยตัว factor ที่จะมาหนุนต่อเนื่องนะคะซึ่งตอนนี้อาจจะบอกว่ายังไม่ได้มีอะไรภาพที่เด่นชัดเพราะฉะนั้นคำแนะนำของเราเนี่ยถ้าเซ็ตสามารถดีดขึ้นไปทดสอบ 1,600 ได้อีกนะคะตรงนั้นคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่ แนะนำให้ทยอย take profit ออกไปบางส่วนนะคะเมื่อดัชนีปรับตัวสูงขึ้นนะคะหุ้นในพอร์ตระยะสั้นของเรานะคะเราคงถือตัวเมเจอร์นะคะ Home Pro สุภาลัยนะคะ short sell ตัว LPN นะคะตัวเซเป้แล้วก็ตัว Stake นะคะ วันนี้เราแนะนำให้เก็งกำไรตัว BA เข้ามานะคะเนื่องจากว่ากลุ่มขนส่งและโลจิสติกเนี่ยได้รับตัว transportation เนี่ยได้รับผลกระทบนะคะจากข่าวล่าที่สุดออกมาเรื่องของครม.ปรับขึ้นค่าภาษีน้ำมันเครื่องบินนะคะ จะส่งผลต่อต้นทุนทางด้านสายการบินนะคะ ซึ่งเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตัวราคาหุ้นของสายการบินเนี่ยลดลงไปกันค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็น AAV BA หรือว่าการบินไทยนะคะซึ่งถ้ามองผลกระทบแล้วเนี่ยนักวิเคราะห์ของเรามองเนี่ยคงได้รับผลกระทบแล้วก็มีการปรับลดตัว คาดการณ์ผลกำไรของปีนี้ลงนะคะตัวที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือตัว AAV นะคะ น่าจะถ้ามองเป็นต้นทุนจำนวนเงินที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะประมาณสัก 1,100 ถึง 1,200 ล้านบาทนะคะการบินไทยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ700ล้านบาทนะคะส่วน BA เนี่ยจะอยู่ที่600ล้านบาทน้อยที่สุดนะคะ เรื่องของผลกระทบเนี่ยถ้าเป็นสายการบินที่เป็น full service เนี่ย ที่ไม่ใช่ low cost อย่างเดียวเนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีการปรับตัวได้ค่อนข้างที่จะดีกว่านะคะเพราะว่า full service เนี่ยก็จะมีราคาตั๋วในหลายระดับนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้จะมีวิธีการปรับลดตัว ตั๋วที่มีราคาต่ำออกไปนะคะก็จะเหลือแต่ตั๋วที่มีระดับราคาที่สูงขึ้นเอาไว้นะคะเพราะฉะนั้นก็จะเท่ากับว่าเป็นการปรับเพิ่มค่าโดยสารทางอ้อมนะคะเพื่อชดเชยผลกระทบที่จะมีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเรามองแล้วเนี่ยตัวระดับราคาหุ้นของสายการบินหลายตัวเนี่ยลงไปเยอะเกินไปนะคะในขณะที่ ตัวการผลักภาระเนี่ยน่าจะยังคงมีความเป็นไปได้อยู่นะคะอย่างน้อยสักครึ่งหนึ่งนะคะก็มองว่า ในเรื่องของ ราคาหุ้นของตัว กลุ่มสายการบินที่ลงไปเยอะเนี่ยเราให้ลุ้น rebound ได้1ตัวนะคะก็คือตัว BA ที่ recommend เข้ามาเพราะว่าเรามองแล้วตัวผลกระทบเนี่ย น่าจะน้อยที่สุดในเชิงของจำนวนเงินที่ว่านะคะแล้วก็ยังมีให้การให้บริการแบบ full service นะคะบางส่วนน่าจะผลักภาระได้นะคะในระดับหนึ่งนะคะราคาหุ้นเนี่ยกลับลดลงไปเยอะมากที่สุดนะคะ เมื่อวันศุกร์เนี่ยลงไปเยอะมากทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเรามองว่าตัวนี้ถ้าจะซื้อลุ้น rebound ตัวนี้ก็น่าลุ้นมากที่สุดนะคะก็ให้ recommend เข้ามาเก็งกำไรนะคะสำหรับตัว BA นะคะราคาซื้อ 21.70 บาทนะคะเรา take profit ที่ 23 บาทนะคะ หุ้นที่มีโอกาสติด cash balance นะคะมี1ตัวคือตัว Dimet นะคะสำหรับหุ้นติดชาร์ตนะคะวันนี้นำเสนอหุ้นเพิ่ม1ตัวคือตัว KKP นะคะให้น้ำหนักการลงทุน2ดาวนะคะให้เข้าซื้อที่ 57.75 นะคะรอ Take Profit ที่ 59.5 ตัดขาดทุนที่ 56.5 นะคะมองว่าในเชิงพื้นฐานแล้วมองว่าน่าจะมีการฟื้นตัว ของสินเชื่อได้ในปี 60 นะคะประกอบกับตัว KKP เนี่ยอาจจะมีการพิจารณาจ่ายปันผลที่สูงขึ้นอีกนะคะแล้วก็จะทำให้ KKP เนี่ยเป็นธนาคารที่มีอัตราเงินปันผลตอบแทนเนี่ยที่สูง ผลตอบแทนเงินปันผล ที่สูงที่สุดนะคะให้เก็งกำไรตัว KKP นะคะส่วนอัปเดตตัวอื่นนะคะถือสถานะต่อสำหรับตัว RJH นะคะตัว สวัสด์นะคะ Mint GFPT นะคะแล้ว Short Sell RML นะคะส่วนตัวที่ถูก cut loss หรือตัดขาดทุนออกไปนะคะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะมี BCH นะคะ AAV นะคะแล้วก็ตัวสุภาลัยค่ะ จบการรายงานรุกฆาตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ